BiRdY Channel นำเสนอเรื่องราวสาระ ความรู้และความเพลิดเพลิน อย่าลืมกด Subscribe และติดตามช่องอื่นๆของทาง BiRdY Channel ได้ที่คอมเมนต์หรือดูได้ที่รายละเอียดของคลิปนี้ ขอขอบคุณข้าวเม่า mix.net ต้นตำรับสแน็คข้าวเม่าสำหรับคนรุ่นใหม่ กรอบจริง อร่อยจัง ตำนานบ้านไร่เขย่าขวัญ สู่วิญญาณหลอนในโรงแรม อดีตบ้านไร่เก่าแก่แห่งหนึ่งถูกสร้างขึ้นบนสุสานดั้งเดิมของพวกชาวอินเดียนแดงตั้งแต่สมัยยุคล่าอาณานิคมเมื่อกว่า 200 ปีที่แล้ว สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่า Myrtle Plantation ซึ่งมีขนาดพื้นที่ราว 10 เอเคอร์ ตั้งอยู่ในรัฐลุยเซียนา ปัจจุบันบ้านไร่แห่งนี้ได้กลายมาเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีความชื่นชอบเรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติ เนื่องจากมีเสียงร่ำลือกันมายาวนานว่า ช่วงตี 3ของทุกๆค่ำคืน จะมีดวงวิญญาณถึง 15 ตนปรากฏตัวออกมาให้เห็น และวิญญาณ 4 ตนที่ถูกอ้างอิง ก็มีที่มาจากตำนานโศกนาฏกรรมอันน่าสลดใจของครอบครัววูดดรัฟและทาสหญิงผิวดำคนหนึ่ง โดยเรื่องราวเล่าขานมีอยู่ว่า เมื่อปี 1817 ซาร่ามาทิลดาได้รับสืบทอดมรดกเป็นสถานที่แห่งนี้มาจากผู้เป็นบิดา เธอและสามีชื่อคลาร์กวูดรัฟจึงได้พากันย้ายเข้ามาอยู่อาศัยพร้อมกับลูกๆ3คน และทาสหญิงประจำบ้านอีกหนึ่งคนชื่อโคอี้ ค่ำคืนหนึ่ง คลาร์กจับได้ว่าทาสหญิงโคอี้กำลังแอบฟังการสนทนาลับของเขา ด้วยความไม่พอใจ คลาร์กจึงได้ตัดใบหูของเธอทิ้งเพื่อเป็นการลงโทษ แล้วตั้งแต่นั้นทาสหญิงก็ต้องสวมใส่ผ้าโพกหัวสีเขียวอยู่ตลอดเวลา เพื่อปกปิดร่องรอยของบาดแผลจากการถูกเจ้านายตัดหู ต่อมา ทาสหญิงโคอี้ก็พยายามคิดหาวิธีการต่างๆนานา เพื่อหวังว่าเธอจะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากเจ้านายดังเดิม แล้วแผนการก็เริ่มต้นขึ้นในวันเกิดของบุตรสาวคนโตแห่งครอบครัววูดรัฟ วันนั้นทาสหญิงโคอี้เป็นผู้ทำเค้กวันเกิดสำหรับการฉลอง เธอจึงแอบใส่ใบโอเลียนเดอร์ ซึ่งเป็นพืชมีพิษประจำท้องถิ่นเข้าไปด้วย แผนการที่ทาสหญิงโคอี้ได้คิดเอาไว้คือ เมื่อครอบครัววูดรัฟกินเค้กผสมพืชพิษไปแล้ว พวกเขาก็จะพากันล้มป่วยลง และเธอจะกลายเป็นคนเดียวเท่านั้นที่รู้วิธีแก้พิษ ซึ่งเมื่อเธอเข้าช่วยเหลือ พร้อมให้การรักษาแก่ทุกคนในบ้านได้ ทั้งเจ้านายและคนในครอบครัวก็จะหันกลับมาชื่นชม และให้ความไว้วางใจต่อเธอเหมือนเดิมอีกครั้ง แผนการของทาสหญิงดำเนินไปได้ด้วยดี ยกเว้นเพียงแต่ว่า พิษที่เธอใส่ไปในขนมเค้กมีปริมาณมากเกินไป จนทำให้คุณนายหญิงอย่างซาร่าและลูกสาวอีก2คนล้มป่วยลงด้วยภาวะรับพิษรุนแรงเกินกว่าจะรักษาได้ไหว กระทั่งต่อมา คนทั้งสามก็สิ้นใจตายด้วยความทรมาน แม้ว่าทาสหญิงโคอี้จะจงใจวางยาพิษคนในครอบครัวของเจ้านายทั้งหมด แต่ทุกอย่างก็เป็นเพราะอยากจะได้รับความเชื่อใจกลับคืนมาเท่านั้น โดยไม่ได้คาดคิดว่าการกระทำซึ่งขาดความยั้งคิดไตร่ตรองของเธอจะส่งผลให้มีคนตาย เพราะเค้กวันเกิดผสมยาพิษมากถึง3ศพ ทาสหญิงโคอี้ตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่ลุกลามบานปลาย และจากความวิตกกังวลปะปนกับความตื่นตระหนก เธอจึงได้นำเรื่องนี้ไปสารภาพให้แก่ทาสคนอื่นๆฟัง ซึ่งเมื่อพวกทาสคนอื่นรู้เข้าก็ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ถึงคนอื่นๆจะรู้สึกสงสาร แต่พวกเขาทุกคนต่างก็เกรงกลัวความผิดจากข้อกล่าวหาว่ารู้เห็นเป็นใจและช่วยกันปกปิดตัวคนร้ายเอาไว้ ดังนั้นในเวลาต่อมา เหตุฆาตกรรมคุณนายซาร่าพร้อมกับลูกๆอีก2คนก็ได้ถูกเปิดเผย ส่งผลให้ทาสหญิงโคอี้โดนนำตัวไปแขวนคอก่อนที่จะโยนศพของเธอลงไปในแม่น้ำมิสซิสซิปปี หรือบางแหล่งข้อมูลก็เล่าว่าทาสหญิงโคอี้เกรงกลัวความผิดจึงตัดสินใจไปกระโดดแม่น้ำเพื่อฆ่าตัวตายเอง ตามประเพณีนิยมในสมัยก่อน เมื่อมีสมาชิกในบ้านเสียชีวิต กระจกเงาทุกบานจะต้องถูกนำผ้ามาปิดคลุม เนื่องจากเชื่อกันว่าจะทำให้ดวงวิญญาณของผู้ตายไม่ถูกกักขังไว้ในเงาของกระจกบนโลกนี้ และผู้ตายจะเดินทางไปสู่โลกแห่งดวงวิญญาณได้ อย่างไม่ต้องอาลัยอาวรณ์ต่อสิ่งใดๆ หากแต่ว่าหลังผ่านค่ำคืนที่ครอบครัววูดรัฟถูกวางยาพิษไปแล้ว กระจกทุกบานก็ถูกผ้าคลุมไว้ตามประเพณีปฏิบัติ ยกเว้นแค่เพียงกระจกบานหนึ่งในบ้านเท่านั้น ที่ไม่มีใครกล้านำผ้าไปคลุม เนื่องจากมีคำเล่าลือกันว่า หลายคนได้พบเจอกับดวงวิญญาณของทาสหญิงผิวดำซึ่งใส่ผ้าโพกหัวสีเขียว ปรากฏตัวอยู่ที่นั่น เรื่องเล่าวิญญาณหลอนของครอบครัววูดรัฟและทาสหญิงโคอี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของ Myrtle Plantation เท่านั้น เพราะตามตำนานเล่าขาน นับแต่บ้านไร่หลังนี้ถูกสร้างขึ้นมา ก็มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นอีกหลายครั้ง และจากการสืบสวนคดีก็ทำให้พบว่ามีคนที่ถูกฆ่าตายภายในบ้านหลังนี้มาแล้วมากกว่า10ศพ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพวกเหล่าทาสผิวดำที่เคยเป็นคนงานในไร่มาก่อนนั่นเอง นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องเล่าขานถึงวิญญาณปริศนาที่เชื่อกันว่าเป็นดวงวิญญาณของอดีตเจ้าของบ้านไร่คนหนึ่ง ซึ่งเคยถูกฆ่าตายอย่างน่าอนาถอยู่บนระเบียงบ้าน สำหรับยุคปัจจุบัน แม้ว่าที่นี่จะถูกเปลี่ยนให้เป็นโรงแรมสมัยใหม่ไปแล้ว แต่เรื่องราวความหลอนและดวงวิญญาณที่เคยถูกร่ำลือกันมาอย่างยาวนานก็ยังไม่เลือนหายไปไหน จนถึงขนาดมีคำกล่าวว่า ทั่วทุกตารางนิ้วของสถานที่แห่งนี้ ล้วนแต่เคยมีผู้พบเห็นเหตุการณ์อันน่าพิศวงทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงฝีเท้าก้าวเดินขึ้นลงบันได ทั้งๆที่ไม่มีใครเลยสักคน หรือเรื่องของสตรีในชุดขาวที่เดินทะลุผ่านประตูห้องได้ หรือเรื่องของเสียงลากโซ่ตรวนเหล็กจากเหล่าวิญญาณทาส และยังมีคำร่ำลือเรื่องกระจกเงาอีกบานหนึ่งที่ตั้งอยู่ภายในอาคาร ซึ่งว่ากันว่าเป็นกระจกที่มีดวงวิญญาณของแม่ลูกครอบครัววูดรัฟสิงสถิตอยู่ โดยมีผู้เข้าพักหลายคนอ้างว่า พวกเขาเคยพบเห็นรอยฝ่ามือ หรือภาพใบหน้าของเด็กๆปรากฏขึ้นมาบนกระจก ไม่เพียงเท่านั้น ในรีวิวสำหรับการจองโรงแรมห้องพักตามเว็บไซต์ต่างๆ ก็มักจะมีนักท่องเที่ยวที่เคยไปเข้าพัก เขียนบรรยายถึงความน่ากลัว และเรื่องราวอันน่าแปลกประหลาดที่พวกเขาเหล่านั้นเคยประสบพบเจอมาแล้วด้วยตนเอง